นานวัดดีกับผมบรรยากาศมันได้กับผม ถึงรอบก้องแกงส้มเลยครับแกงส้มหม้อตีลอยที่สิบสามครับแกงส้มหม้อตีลอยที่สามตั้งใจเลยครับว่า อีไปเจอที่โครงหมูนะ มาแกงส้มครับแต่ว่าเดินไปปัชดะกับไอ้ หัวมงไข่บดีกับไอ้ยาเลยนี่ครับนี่นี่ล้างทำความสะอาดอย่างนี้เลยครับไข่มังไม่ไข่มังนี่ที่มันอายุบันนี้บอกกันตามเมื่อกับผมย้ำกับเกลือ ล้างเปลือกต้มเน่าแกนต้มเน่าครับสีมันจะสีลงแต่รับรองครับไม่มีข้าวกับสูตรนี้อ่าซึ่งเรากินกับไข่ไข่ ซึ่งกับจะอมอืม เรากดไข่กับจะอมเดี๋ยวถึงเรานอกับตอกับอืมเราแกงไม่ใช่พักเลยนะคือพักเราไว้นอครับอ่าจึงมีอีกหนึ่งทีเด็ดเลยครับ อ่านี่เป็นปลาหวาน นี่ครับเป็นปลาหวานของดีบ้านเราเลยครับผมไอ้ยา กินเล่นก็ได้กับแกล้งก็ดีกับข้าวก็ร้อยครับผม มาน้ำกับเลยเลยอืม นี่เครื่องแกงส้มดีว่าเราทิ้งมาได้แล้วนะนี่เราปลาต้มเคยเสร็จไปเรียบร้อยไหมเลย ในนี่มีปลีกแองปลีกสด อ่าขมิ้นหัวเทียมแล้วก็หัวหอมนิดน้อยกับทิน อะไรอะไรละเอียดเลยนะอ่ามาน้ำกับเลยเดียวอืม เอาเครื่องแกงลงไปก่อนเลยครับ อ่า ครับ แกงส้มหม้อเตลอยที่สามกับผมอ่านี่เราใช้น้ำล้างครกไปเลย อ่าละลายเครื่องละลายเครื่องก่อนเลยครับ อียาครับ ไปไหนได้ไม่นานครับผมบอกเลยว่าไปไหนได้ไม่นานครับถึงบ่อดีครับหันไปพบหลกต่อบ่อดีเลยครับไอ้ยาหลกต่อ ลอยๆเลยครับหลกหลกต่อก้าวนะสดๆเลยครับก็เลย อ่า ได้หลกต่อก้าวนี่ครับเกมเนมกับแกงต้มครับไม่ต้องเร่งได้เลยครับผม อ่านี่เราละลายเครื่องละลายเครื่องไปก่อนนะ ละลายเครื่องละลายเครื่องไปก่อน ให้มันละลายไว้ดีนะครับนะ อืม เราแกงกับส้มนาวสดนะครับนะเหมือนเดิมกับสูตรเดิม แกงส้มนาวสดกับปลาหัวโมงนี่ก้องนี่ว่ามันโผกันเลยครับ อ่าซึ่งอันนี้กินกับไข่เจียว ชะอมกับทอดไข่เจียวใส่ชะอมกับตึงนอกับตอกับตึงอันนี้ทอดปลาหวาน หายว่ากามดหม้อลาวครับผม ลงตัวเลย อ่านี่เคย เครื่องละลายน้ำไปก่อนนะไม่ต้องทำอะไรกันไม่ต้องปรุงรสไม่ต้องใส่ได้ก่อนเลยครับผม อืม ได้เวลาทำกินกันแล้วเลยครับ อ่ากินแกงแกมั่งแกงเองมั่งครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้ามีเวลานะครับนะจะพยายามจะแกงเองทุกวันเลยครับถ้าไม่ดึกจนเกินไปไม่ยุ่งจนเกินไปครับ อ่านี่เราตั้งไว้แบบนี้ขอน้ำมันปรุงต่อเดียวเรา คอยมาแลกกันผม พอน้ำแกงเดือดดีเลยนะครับเกลือแป้งหวานน้ำตาลวำไปเลยครับน้ำตาลนี่เราใช้ให้พอว่าตัดรสให้มีความกลมกล่อมนะครับนะแต่ว่าจะต้องไม่ออกหวานนะครับนะจะต้องไม่ออกหวานครับคือแกงส้มนาวนี่ต้องให้เปรี้ยวน้ำครับผมอ่าเราปรุงรสไปพอประมาณนึงเดียวนะครับนะ ซึ่งอันนี้ปลานี่ที่เราล้างน้ำความราดไปอืม อืมใส่วำไปเลย อ่าครับใส่มังไม่ใส่มังนะครับนะเดี๋ยวเราเราแกงต่างตัวเลยครับ คือว่าสดดิกๆเลยกับปลานี่สดดิกๆเลยแต่ว่าสีมันได้สีลงมันนี่เพราะว่า มันตกน้ำเกลือครับเอ่อแกงต้มเน่าครับ คือแกงต้มเน่าเปลือกต้มเน่านี่ครับเอ่อจ่ายในการล้างปลาที่ว่ามันมีความเมือกนะได้ดีมากครับผมแต่มันจะลดความข้าวครับเพราะว่า ความข้าวของปลามันอยู่ที่เมือกเนี่ยครับปลาที่มีความมีเมือกเยอะก็คือมีจะมีกลิ่นข้าวมาเยอะนะครับนะซึ่งเพราะฉะนั้นการที่ว่าเราล้างคือแกงโม่เนี่ยครับผมบอกเลยถ้าว่าแกงได้ไม่ข้าวก็คือว่าร้อยตาวันนะครับร้อยตาวันเลยผมบอกเลยเพราะปลาโม่นี้จะเป็นปลาที่กินแรงครับอืม ไอ้คือว่าอย่าไข่มังไม่ไข่มังกับแกงต้มหม้อนี่แกงต้มหม้อที่ลอยที่สิบสามนะครับนะแกงต้มหม้อที่ลอยที่สามต้องขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับนะที่ก้ามาชมก้ามากดไลค์ก้ามาคอมเมนต์อ่าติดตามหม้อติดตามได้เร็วหม้อติดตามนู่นตามนี่ขอบคุณมากๆเลยครับเราทำเราไม่ได้หวังอะไรครับแกได้พูดคุยแต่ว่าเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันที่ดีเลยครับผมอ่าตรงเนี้ย เราตั้งไว้แบบนี้เลยครับไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรมาเลยอยู่ไว้มันอยู่แน่งๆไปเลยครับต่อเดียวเพราะว่ามันปรุงถึงเรามาชิมรสไอ้พอได้ประมาณนึงครับถึงเดี๋ยวเรามาราดน้ำส้มเน่าแล้วเรามาทำการชิมครับผม อันนานเที่ยงแก่งรอมหม้อตีลอยรีบกล้ามครับไอ้ยาปรุงกลุกกลุกกลักกลักกลุกกลุกกลักกลักเลยครับผม ไอ้ นี่ แค่ได้กลิ่นก็คือว่ายาพุ่งรองเลยครับผมนี่ครับไข่มังไม่ไข่มังไอ้ยาเดือดปุดๆเลยครับผม ไอ้ ลอยแรง นานแกงต้มหม้อตีลอยรีบซ้ำครับนี่เราจิ้มรสได้ประมาณนึงราดน้ำต้มหน้าไปเลยครับ ไอ้ราดน้ำต้มหน้าไปเลย ไอ้ยา นี่เลยครับ ไอ้นี่ครับ อ้าวราดน้ำต้มหน้าถึงหอมมืดเลยครับผม ไอ้ยานี่ทำการจิ้มมันเลยว่า อืม อืมไปคุณ ยานี่มาเลย ไอ้ยานี่ครับแหล่ที่ดำแกงครับ แหล่ที่ดำแกงความเข้มข้นครับผมไอ้ยาจิ้มน้ำแกง มาทั้งหมดนี้แกงต้มหม้อที่ลอยสี่สิบสามทำการจิ้มครับผม โอ้โห เข้มข้นตึงใจเลยครับผม อืมนี่จิ้มไก่มันไก่มัน นี่เลยครับไอ้ยาไข่ปลาหลิวกิ้วเลยครับตรงก้าบ้านเราทำการจิ้มครับผม อืม หนุบหนับหนุบหนับ อืม จิ้มเนื้อมา อืม ไอ้ยะ กินข้าวหรือว่าครับผม